สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับส่วนตัวนี่รู้สึกงงมากเลยนะครับกับวาทกรรมของนักวิชาการและก็ครูบาอาจารย์บางท่าน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
รวมไปถึง
สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
รวมไปถึงรักษาการและนักการเมืองทั้งคณะส้มและแดงนะครับเพื่อนๆที่ตั้งหน้าตั้งตาจ้องแต่คิดจะเปิดด่านนะครับโดยอ้างเรื่องปากท้องนะครับเป็นสิ่งสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากคณะแดงมันตั้งใจบริหารก่อนหน้านี้ไอ้เรื่องปากท้องนี่ไม่ใช่ปัญหาครับเพื่อนๆไอ้ปัญหาก็คือมันไม่ได้ตั้งใจบริหารงานราชการแผ่นดินนะครับหมกมุ่นแต่เรื่องจะขายชาติขายแผ่นดินจนมันเกิดเหตุอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับต้องมีอันเป็นไปต่างๆจนล่าสุดเป็นได้แค่รักษาการแต่ก็มีความพยายามที่จะเปิดดงเปิดด่านโดยไม่สนใจเสียงของประชาชนครับเพื่อนๆส่วนนักการเมืองสายสีส้มก็แหมเป็นเอาเยอะนะครับหนักเอาการเหมือนกันครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็แหมมึงพูดมาได้ยังไงว่าปากท้องสำคัญกว่าแผ่นดิน <laughs> ล่าสุด มีครูบาอาจารย์เป็นถึงสุภาพสตรีด้วยนะครับไม่รู้คิดขายชาติขายแผ่นดินหรือเปล่าหรือเป็นทาสรับใช้นักการเมืองหรือไม่ถึงได้แสดงความคิดเห็นที่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินออกมานะครับคนไทยเนี่ยแหมอย่าใช้แต่อารมณ์ตายเลยนะครับเพื่อนๆเขายิงโป้งป้างเข้ามาจนลูกเด็กเล็กแดงเราถึงกับขั้นตุยทหารเสียชีวิตไปหลายท่านนะครับเพื่อนแถมยังมีคนพิการอีกแหมตายและอีกงามไส้ไอ้คนที่มันโดนแบบนี้มันน่าจะเป็นครูบาอาจารย์นะครับ <laughs> ตายแล้วไม่อายลูกศิษย์บ้างหรือไงนะครับส่วนตัวคิดว่าเสียดายครับที่ศิษย์ทั้งหลายมีครูบาอาจารย์มีพฤติกรรมระยำตำบอนแบบนี้ครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับพวกที่ชอบอ้างเรื่องจะเปิดด่านเพราะว่าเราเนี่ยได้เปรียบนะครับดุลทางการค้าของเขมรส่วนตัวคิดว่าเขาอาจจะพูดไม่หมดครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอ้าเราลองไปดูไส้ในของการส่งออกสินค้าไปสิครับเพื่อนๆไอ้ที่ว่ามูลค่าแสนล้านเนี่ยนะครับลำพังเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับทองคำก็ปาเข้าไปเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ตายเลยเขมรนี่เป็นประเทศยากจนแล้วก็ขอความร่วมมือคือขอความช่วยเหลือจากเรามันจะมีปัญญาที่ไหนเอาเงินมาขนทองคำออกไปครับถ้าหากว่าเงินนั้นไม่ใช่เงินที่ฟอกนะครับของไอ้บรรดาแก๊งคอเซ็นเตอร์มิจฉาชีพทั้งหลายหรืออาจจะเป็นเงินที่ได้จากการทุจริตคอร์รัปชันก็ได้ใครกล้ารับประกันครับว่านักการเมืองไม่มีเอี่ยวนะครับกับสินทรัพย์ที่ถูกแปรรูปเป็นทองคำนะครับเพื่อนๆแหมส่วนตัวคิดว่าที่มันอยากเปิดด่านเนี่ยมันอยากอาจจะข้ามไปรับค่าคอมมิชชั่นก็ได้นะครับ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้แล้วทำไมต้องสันนิษฐานแบบนั้นล่ะครับเพื่อนๆเอาก็แหมประชาชนเนี่ยเขาเรียกร้องให้ปิดด่านเขาเรียกร้องให้ตัดน้ำตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟนะครับแต่นักการเมืองเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับเป็นห่วงเป็นห่วงเฉยเลย ตายแล้วถ้าไม่มีผลประโยชน์มันจะไปห่วงอะไรนะครับนักการเมืองมันทำอะไรมีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นคุณดูสิครับแม้แต่กระทั่งเรื่องการที่อ้างว่าไทยเนี่ยส่งสินค้าไปขายเขมรแล้วเราได้เปรียบดุลทางการค้าแต่กลับไม่ไปดูไส้ในเนื้อแท้ว่าใครกันแน่ที่มันได้กำไรกำไรจากการที่เราเนี่ยมีความสัมพันธ์กันระหว่างประเทศแรงงานเขมรนี่ข้ามมาทำงานในประเทศไม่รู้กี่ล้านคนครับเพื่อนๆและให้ตั้งสมมุติฐานง่ายๆนะครับถ้ามันมาหนึ่งล้านคนมันสามารถได้ประโยชน์นะครับในประเทศเราต่อเดือนเนี่ยเป็นหมื่นล้านครับเพื่อนๆและถ้ามันมาสักสามล้านคนห้าล้านคนนะครับเพื่อนๆคุณก็เอาหมื่นล้านคูณเข้าไปต่อเดือนแล้วคุณก็คูณเข้าไปต่อปีบอกตรงๆส่วนตัวนะครับคิดว่าเขมรเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนี่ยังไม่รวมกับกรณีได้ใช้สวัสดิการด้วยเงินภาษีอากรของคนไทยไม่ว่าจะหอบลูกจูงหลานนะครับเพื่อนเข้ามาเรียนในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งมาคลอดนะครับมารับวัคซีนมาทานอาหารกลางวันฟรีกรณีเรียนในโรงเรียนนะครับแถมยังมีนมฟรีให้กินยันปิดเทอมครับเพื่อนๆเงินภาษีอากรของคนไทยทั้งนั้นในขณะที่ลูกไทยหลานไทยยังกู้เรียนกันอยู่เลยครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศยากจนนะครับรายได้เราเนี่ยบอกตรงๆนะครับยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เราจะดูแลประเทศอื่นได้เลยแต่นักการเมืองมันมีผลประโยชน์ไงครับเพื่อนๆมันถึงสร้างแรงจูงใจด้วยการออกนโยบายต่างๆเพื่อชักจูงต่างด้าวให้เข้าประเทศครับเพื่อนๆมันไม่ต้องการให้เข้ามาแบบถูกกฎหมายหรอกส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้มาแบบผิดกฎหมายแล้วก็มา ออกนโยบายนะครับเพื่อให้มันถูกกฎหมายเพราะอะไรล่ะครับเอ้ามันจะได้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันโดยแกล้งบ้านะครับว่าเป็นความหวังดีแต่หารู้ไม่ครับผลประโยชน์ทั้งนั้นส่วนตัวนะครับเลิกสงสัยนักการเมืองมานานแล้วนะครับคิดอย่างเดียวว่าไอ้คนพวกนี้มันก็มีพฤติกรรมเหมือนตัวเอี้ยครับเพื่อนๆคืออะไรครับคือมันไม่หวังดีกับประเทศชาติทำอะไรพวกมันต้องได้ประโยชน์ไม่ได้มาใส่ใจผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคุณดูได้สิครับว่าทำไมมันถึงอยากให้เปิดด่านมันจะได้มีคนไทยข้ามฝั่งไปเล่นบ่อนคาสิโนที่นั่นก็แทนที่จะตรวจสอบว่าห้ามคนไปเล่นคาสิโนหรือยกเลิกไอ้ฟรีวีซ่าพาสปอร์ตเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ประเทศชาติมันไม่ได้ประโยชน์นะครับคนไทยขนเงินขนทองไปทิ้งแถมยังมีกลุ่มก้อนสแกมเมอร์ที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรข้ามฝั่งมาหลอกลวงคนไทยด้วยกันเองครับเพื่อนๆก็คือมีคนไทยข้ามฝั่งไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์เป็นคอลเซ็นเตอร์นี่ยังไม่รวมกับกรณีที่เป็นช่องทางในการขนย้ายหรือลักขโมยทรัพย์สินของประชาชนในประเทศไทยยกตัวอย่างการโจรกรรมอย่างรถจักรยานยนต์หรือแม้กระทั่งรถยนต์ครับเพื่อนๆทรัพย์สินเหล่านี้จุดหมายปลายทางไม่ใช่ประเทศไหนเลยครับมีแต่ไปประเทศเขมรนะครับคุณไปดูได้เลยครับเพื่อนๆไอ้ประเทศนี้มีอารมณ์อะไหล่มาให้ชำแหละขายกันในราคาถูกๆตรงไหนล่ะครับที่เปิดด่านและคนไทยได้ประโยชน์จากการคบหาเขมรนี่ยังไม่รวมกับผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตรที่ลักลอบเข้าประเทศกันแทบทุกวัน ก็คือเข้ามาแกล้งบ้าทำเป็นไม่รู้ว่าก็มันก็ขับรถเข้ามาเฉยๆนั่นแหละก็ <laughs> สินค้าเกษตรภายในประเทศถึงตกต่ำเพราะเราได้สินค้าที่มันด้อยคุณภาพจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาคะผสมกับสินค้าที่ดีในประเทศไทยสุดท้ายกดราคาสินค้าเกษตรกรในประเทศตัวเองนะครับผลประโยชน์ทั้งหมดไหลเข้าไปอยู่ในกลุ่มนายทุนนะครับเพื่อนนายทุนเหล่านั้นไม่ได้เอาเงินไปไหนนะครับเอาเงินไปสนับสนุนพรรคการเมืองครับเพื่อนๆ <laughs> ตายแล้วไอ้ที่หนักกว่านั้นคืออะไรนะครับไอ้แอดมึนเนี่ยสงสัยเอ้าก็เขมรมันแบนสินค้าประเทศไทยมาได้ข่าวว่าเป็นปีแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วคุณพี่มึงมึงจะเอาสินค้าอะไรไปขายเขมรวะกูงงมากเลยนะครับ <laughs> โหหนักเลยกูคราวนี้มันทำให้แอดมินเนี่ยแหมปกติเป็นคนขี้สงสัยสงสัยหนักกว่าเดิมอีกนะครับว่าไอการที่นักการเมืองอ้างเรื่องปากเรื่องท้องเนี่ยเป็นแค่ข้ออ้างหรือเปล่านะครับเพราะยอดล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าไทยส่งทองคำออกไปเขมรเนี่ยอุ้ยมูลค่าเกือบแสนล้านมันช่างประจวบประเจาะเหมาะกันซะจริงๆนะครับกับช่วงเวลาที่นักการเมืองเนี่ยอยากให้เปิดด่านไอ้เปิดไอ้ป่องเลยแหมคิดเลยเถิดไปไกลว่านักการเมืองไทยเนี่ยนะครับอาจจะอยากข้ามฝั่งไปรับค่าคอมมิชชั่นนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้กูว่านะครับเงินเยอะขนาดนี้มันต้องมีของนักการเมืองบ้างแหละเผลอๆนะครับเพื่อนๆแหมไอ้ที่เรากำลังสงสัยว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ ห้าพัน ล้านเนี่ยมันหายต่อมไปไหนส่วนตัวนะครับคิดว่ามันก็อาจจะหลุดไปอยู่กับไอ้ทรัพย์สินพวกนี้แหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาโตน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง